มาแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับอ่าโทนี่นะครับ เปิดตัวเหมียวโทนี่นะครับอ่าน่ารักมากเลยนะครับขนฟูเลยอาบน้ำแล้วนะครับวันนี้ เมื่อวานพาน้องสาวพาไปอาบน้ำนะครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เวลา เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ อากาศตอนนี้นะครับ เชียงใหม่หนาวแล้วนะครับ หนาวตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานอากาศดีทั้งวันเลยนะครับ สามารถใส่เสื้อกันหนาวได้ทั้งวันเลยนะครับ เป็นอุณหภูมิที่โอ๊ตอยากให้เกิดขึ้นแบบนี้นานๆนะครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด องศานะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่คือในอำเภอเมือง ส่วนในอำเภออื่นๆนะครับ อากาศก็จะเย็นลงกว่านี้นะครับ อาจจะอยู่ยกตัวอย่างเช่นอำเภอหางดงอาจจะอยู่ที่ต่ำกว่านี้ไปอีกสององศา ก็ประมาณ สิบห้า องศานะครับ และหรืออำเภออื่นๆที่อยู่บนยอดดอยก็อาจจะหนาวกว่านี้นะครับ บางทีหรือว่าบางปีก็อุณหภูมิก็จะต่ำกว่า สิบ องศาเลยทีเดียวนะครับ และก็แน่นอนอยู่แล้วที่อำเภอแม่แจ่มหรือว่าบนดอยอินทนนท์นะครับ อุณหภูมิจะไปติดลบที่ ลบหนึ่งองศาเลยทีเดียวนะครับ ในบางปี ซึ่งนะครับ ถ้ามีการติดลบนะครับ บนภูเขาก็จะมีละอองหรือว่าน้ำค้างตกลงมาตอนเช้าๆจะเป็นสะเก็ดน้ำแข็งเลยทีเดียวนะครับ นั่นก็เรียกได้ว่าแม่คะนิ้งนะครับ โอ๊ตยังเกิดมายังไม่เคยเห็นแม่คะนิ้งเลยนะครับ มีโอกาสก็อยากจะเห็นสักครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนมากจะอยู่ที่บนดอยอินทนนท์นะครับ หรือว่าบริเวณแม่แจ่มนะครับอำเภอแม่แจ่ม แต่ว่าต้องเป็นในช่วงปีที่หนาวจัดนะครับเนาะ แต่บางปีก็ไม่ได้มีทุกปีนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ สิบเจ็ด องศานะครับ ก็หลายๆจังหวัดก็จะประมาณนี้นะครับ บางทีลำปางก็หนาวกว่าเชียงใหม่เสียอีกนะครับเนาะ แล้วก็ในจังหวัดทางภาคอีสานนะครับ อุณหภูมิก็จะประมาณนี้นะครับ ดีใจนะครับที่อากาศหนาว จะได้ใส่เสื้อกันหนาวนะครับ แล้วก็มีแฟชั่นต่างๆนะครับเนาะ ก็สำหรับพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ต่างประเทศกำลังจะมาเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยนะครับ โอ๊ตยินดีต้อนรับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับ สองสามวันก่อนนะครับ โอ๊ตก็รู้สึกเอ้ย อากาศมันเปลี่ยนนะครับ ก็อาจจะทำให้อ่าเป็นหวัดได้นะครับเนาะ ก็ คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปทักทายกันสั้นๆ ช่วงเช้าๆนะครับ ในฐานะที่โอ๊ตเป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนตัวยงเลยนะครับ ก็ติดตามข่าวสาร ในทุกๆวันนะครับ ก็จะเหมือนกราฟนะครับที่มีแบบว่า มีสิ่งที่น่าสนใจมีข่าวคราวที่น่าสนใจอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ทุกๆวันนะครับ ก็มันก็เลยเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ที่ต้องติดตามข่าวสารบ้านลุงพลแล้วก็เกี่ยวกับลุงพลแล้วก็ทั้งวงแหวนรอบนอก และก็พี่ๆที่จำประจำการ อาอยู่ภาคสนาม ทั้งในส่วนของจำปาดงและกกอกนะครับ ก็มีอะไรที่น่าตื่นเต้นน่าสนใจ ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีหลายๆช่องที่ให้เราติดตาม จนตอนนี้นะครับช่องเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ อาจจะติดตามไม่ครบสักทุกช่อง แต่ก็จะพยายามไปนะครับ แวะเวียนให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับ อ่าเมื่อคืนนะครับโอก็ไล่เรียงดูนะครับ ทั้งแบบคลิปแห้งในหลายๆช่องนะครับ อ่าแล้วก็ มา ย้อนดูช่องของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ พี่ๆ เอฟ ซี ในหลายๆคลิปเลยนะคะ เพราะว่าโอ๊ตก็ ขมักเขม้นในการเป็นแอดมิน ในแต่ละช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ งานของโอ๊ตนะครับก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จะสังเกตได้ว่าบ้านรกมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับถุงสีเขียวๆนี้นะครับ ก็เป็นถุงที่ ลูกค้าได้จองชุดนะครับเนาะเพราะโอ๊ตทำธุรกิจเกี่ยวกับ การเช่าชุดแฟนซีนะครับ ก็เลยล้นมาจากตรงนี้เลยนะครับ จากโกดังที่โอ๊ตนะครับ แล้วก็ล้นมาตรงฝั่งนี้เลยนะครับ ก็ถือว่า อยู่ในช่วงเทศกาลหน้า high season แล้วก็จะมีงาน staff party ต่างๆ แล้วก็งานในส่วนของคริสต์มาสด้วยนะครับเนาะเพราะว่าส่วนมากก็จะ ดี ช่วงนี้นะครับที่จะได้เช่าชุดแฟนซีในช่วงกิจกรรม high season นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการแบบว่าทักทายกันยามเช้านะคะเพราะว่าปกติแล้วโอ๊ตจะไม่ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับแล้วก็อาจจะ ไม่ได้ทำคลิปข่าว แล้วก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเป็นเวเวลาที่เป็นกิจลักษณะนะครับเนาะก็วันนี้นะครับยังไม่สายจนเกินไป <laughs> ที่จะตื่นมาเดี๋ยวอาบน้ำนะครับ ก็จะเตรียมตัวนะครับที่จะไปหาสถานที่ไลฟ์สดสวยๆให้กับ พี่ พี เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ แล้วก็ ในระหว่างที่การไลฟ์สดนะครับ ก็จะได้มาโต้ตอบกันนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ในประเด็นต่างๆนะครับ ช่วงนี้ คุณยาย สี่สิบ นะครับ ก็เป็นฮิตฮอตติดกระแสในหลายๆช่องทุกๆช่องเลยนะครับ ก็จะพูดถึง ยาย สี่สิบ นะครับเนาะ แล้วก็ในส่วนของคดีด้วยนะครับ มีการฟ้องร้องอะไรต่างๆนะครับ แล้วตอนนี้อยู่ที่เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา อ่านะครับ กว่าๆ ซึ่งทนายอุทัยก็กำลังจะขึ้นไลฟ์สดแล้วนะครับ ซึ่งโอก็เป็นแอดมินนะครับ โอ้โห ขึ้นไลน์แล้วนะครับทนายอุทัยก็ขึ้นไลน์แล้ว นะครับ ก็ทนายอุทัยจะมาเวลาประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับเช้าเช้าประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ต่อด้วยช่องพี่ธนันช่องพี่สุเทพต่างๆนะครับส่วนในฝากฝั่งของจำปาดงก็ขึ้นกันหลายๆช่องนะครับ ว้าย <laughs> ว้าวนะครับก็ช่องพี่ ช่างโอป้านะครับพี่โอป้าก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วิวแล้วนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับโอก็จะสอดส่องและดูในแต่ละช่องนะครับ ทุกวันเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับได้เป็น แอดมินในหลายๆช่องด้วยนะครับการเป็นแอดมินก็ ทำให้เราได้ ไม่ตกกระแสนะครับในแต่ละช่องที่โอ๊ตเป็นแอดมินก็จะมีข่าวสารอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าโดยมากแล้วโอ๊ตจะอยู่เป็นแอดมินทั้งในส่วนของฝากฝั่งของลุงแหวนรอบนอกที่เป็น พี่ๆที่ เป็นสายวิเคราะห์สายฟาดแล้วก็ใน จำปาดงด้วยก็มีหลายช่องที่โอ๊ตเป็นแอดมินนะครับ ก็แหวนกระจายเลยในแต่ละช่องในแต่ละวันนะครับเนาะ นะครับตอนนี้นะครับก็ตื่นเต้นกับ การไปจำปาดงในวันที่เก้ามกราคมที่จะถึงนี้นะครับ ซึ่งตัวโอ๊ตเองนะครับได้เป็นสตาฟในบัสที่สี่ด้วยนะครับและรู้สึกตื่นเต้นแม้ว่าจะเป็นการไปและกลับนะครับไม่ได้พักหรือว่าค้างนะครับก็ตื่นเต้นอยู่ดีนะครับที่จะได้ไปเฉลิมนะครับเฉลิมฉลองและร่วมงานบวงสรวงนะครับองค์ปู่ปาริจิตนาคาซึ่งนะครับก็ เนรมิตตรงอาณาจักรตรงนั้นนะครับลุงพลป้าแตนแล้วก็พี่ๆทีมงานยูทูบเบอร์นะครับตรงนั้นก็ตอนนี้ได้ปรับทัศนียภาพนะครับสวยงามมีต้นไม้ด้วยนะครับโอ้ดูในช่องพี่เหน่งเมเดเมื่อวานสามคลิปสี่คลิปนะครับแล้วก็มีภาพถ่ายมุมสูงด้วยแล้วนะครับตอนนี้นะครับเนาะก็ดีใจนะครับ อ่า มีประเด็นเดือดเยอะเลยนะครับสำหรับยายสี่สิบนะครับ แล้วก็ขอเป็นโอ๊ตนะครับในฐานะที่เป็นแอดมินด้วยแล้วก็เป็น เอฟ ซี ที่อยากจะ มีส่วนร่วมแล้วก็อยากจะผลักดันนะครับให้แต่ละช่องมียอดซับยอดวิวเยอะๆกันเลยนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วพี่ๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับในฐานะที่พวกเราเป็น เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนแล้วก็เป็น เอฟ ซี ตัวยงมา จะเข้าสู่ปีที่สามแล้วนะครับเราก็ติดตาม อยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเจอโอ๊ตในช่องไหนก็ทักทายได้นะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับโอ๊ตก็จะไปอาอาบน้ำทำภารกิจแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับจะไปไลฟ์สดนะครับคอยติดตามช่องโอ๊ตไปเรื่อยๆนะครับแล้วโอ๊ตจะ ทำนะครับอ่าไลฟ์สดแล้วก็จะพาพี่ๆ เอฟ ซี ไปชมบรรยากาศสวยๆของจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้ไปที่ไหนมาลุ้นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ล่ำลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมรับชมโฆษณาจนจบด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity ขอบคุณครับ